สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถสวยๆมาฝาก 1 คันนะครับ รถสวยมากนะครับ คันนี้สภาพ1ใน100ครับ กับ Honda Jazz นะครับ ปี 2012 มือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่ถึง 100,000นะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับสำหรับคันนี้มือเดียวไม่เคยชนไม่เคยแก๊สเป็นตัวท็อปสุดนะครับ 1.5 SV Auto นะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ สีสวย ใครที่สนใจชอบสีสดๆนะครับ จัดไปครับคันนี้ก็นำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ ผ่อน 5,300 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับ 239,000 บาท บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ รถสภาพสวยเดิมโรงงานนะครับ ใครกำลังหาแจ๊สนะครับ มาแล้วครับ 239,000 บาทนะครับ ปี 2012 เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้ถูกใจมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่แถวมินบุรีนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ รถสวยเครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้น้ำมันล้วน ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊สภายในสวยนะครับ เป็นตัวท็อปสุด พวงมาลัย multifunction center lock แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกกระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า พับไฟฟ้าครับ ภายในเบาะผ้าสภาพสวยๆนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ใครกำลังหา 5 ประตู Honda Jazz ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ ในเจ้าตลาดของ 5 ประตูนะครับ รถสภาพสวยมากๆนะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ เกรด A เลยครับ นี่ครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ปรับนู่นปรับนี่ได้นะครับ มาชมมาได้ครับ ใครสนใจนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ คันนี้ไมล์แท้แน่นอนนะครับ ไม่มีกอไมล์แต่อย่างใดนะครับ การันตีว่าไมล์แท้นะครับ 98,000 กิโลเมตรนะครับ ไม่ถึงแสนครับ สภาพสวยเกรด A Premium เป็นมือเดียวนะครับ ซื้อสดมาเลย เดิมสนิทเดิมจากโรงงานนั่นแหละครับ เป็นตัวท็อปปี 2012 นะครับ 1.5 Auto SV รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบ บริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทย คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็น เราคัดให้เราเช็คให้นะครับ เน้นๆเลยครับว่าเป็นรถมือเดียวสภาพเดิมๆมาแบบนี้นะครับ ใครเข้าใจถูกใจราคาสภาพรีบพิจารณาโทรเจรจาสอบถามนะครับ เครดิตดี รอรับรถไปใช้งานได้เลยครับ ใครจะกู้เพิ่มเหลือเงินก็ยังได้นะครับ 3-4 หมื่นจัดให้ได้นะครับ รถพร้อมใช้นะครับ ผ่อน 5,300 โดยประมาณ ผ่อนได้ 6 ปี ราคาสดนะครับ 239,000 บาท เครดิตดีออกรถ0บาทได้เลยนะครับ ออกรถ0บาทได้เลย รถสวยสภาพงามจัดนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เช็คมาเรียบร้อย รับประกันเกียร์เครื่องยนต์อีก 1 เดือนครับ